แล้วก็พอการประชุม จี ยี่สิบ จบลงนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐก็เดินทางไปเยือนเวียดนามต่อในทันที แล้วก็มีการยกระดับความสัมพันธ์นะครับขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้าน แล้วการเดินทางเยือนเวียดนามครั้งนี้ไบเดนเขายืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเป้าหมายที่จะเข้ามาแย่งชิงอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการประชุมสุดยอดของผู้นำกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่กรุงนิวเดลีของอินเดีย โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเดินทางมาเยือนกรุงฮานอยของเวียดนามต่อในทันที ซึ่งไบเดนได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติจากพรรคคอมมิวนิสต์ที่จัดให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลมารอต้อนรับ พร้อมๆกับกองทหารเกียรติยศ แล้วก็กลุ่มเด็กนักเรียนที่ออกมายืนโบกธงชาติอเมริกันกันอย่างสวยงามนะครับ ซึ่งไบเดนได้เข้าร่วมประชุมกับสมาชิกรัฐบาลเวียดนามที่มีเหงียนฟูจ่องเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเป็นผู้นำการประชุมเพื่อหารือเรื่องการเพิ่มความร่วมมือแล้วก็ข้อตกลงหลายอย่างซึ่งรวมถึงอุตสาหกรรมผลิตเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็อุตสาหกรรมเหมืองแร่ซึ่งสหรัฐเขามองว่าเวียดนามเป็นฐานการผลิตที่มีศักยภาพสูงแล้วก็สามารถเข้ามาช่วยสร้างความมั่นคงให้กับเรื่องของ supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานโลกเพื่อที่จะลดการพึ่งพิงภาคการผลิตจากจีนเพียงประเทศเดียว
ประเทศเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจในการวางนโยบายต่างประเทศนะคุณผู้ชมเรื่องของการทูตเนี่ยค่ะคือเราได้เคยนำเสนอไปนะคะว่าเขาจะมีหลักการทูตทั้งหมดเนี่ยสามไม่
ครับ
นั่นหมายความว่าเขาจะมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นพันธมิตรกับทั้งจีนแล้วก็สหรัฐคือจะไม่ยินยอมให้ประเทศไหนเนี่ยนะเข้ามามีอิทธิพลมากเกินไปนะคะแต่ว่ามีหลายคนที่เขามีความกังวลว่าถ้าหากว่าเวียดนามยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐอาจจะกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์กับจีนหรือเปล่าแต่ว่าเลขาธิการเหงียนฟูจ่องค่ะก็ได้มีการกล่าวในแถลงการว่าเวียดนามจะเดินหน้าเสริมสร้างความสัมพันธ์กับทั้งสหรัฐและหุ้นส่วนนานาประเทศให้แข็งแกร่งต่อไปโดยย้ำนะคะว่าเวียดนามเป็นมิตรเป็นหุ้นส่วนที่ไว้ใจได้และสมาชิกที่มีความรับผิดชอบของประชาคมโลกด้วยนอกจากสหรัฐที่เวียดนามเพิ่งยกระดับให้มีความสัมพันธ์เป็นลักษณะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านก็ไม่ได้มีแค่สหรัฐอย่างเดียวนะอันนี้เวียดนามเขาก็บอกว่าเขามีอีกตั้งสี่ประเทศที่จะยอมรับให้เป็นหุ้นส่วนรอบด้านเหมือนกันหนึ่งในนั้นก็คือประเทศจีนค่ะแล้วก็บวกมาด้วยอินเดียแล้วก็รัสเซียรวมถึงเกาหลีใต้นี่เป็นการแถลงการที่ค่อนข้างจะแสดงถึงจุดยืนชัดเจนนะคะว่าเวียดนามไม่ได้คิดที่จะพึ่งพาเฉพาะแค่สหรัฐแต่จะเป็นหุ้นส่วนลักษณะแบบนี้กับทั้งจีนด้วยทั้งรัสเซียด้วยอินเดียแล้วก็เกาหลีใต้ด้วย
ครับ
ทางด้านโจไบเดนก็ได้ออกแถลงการเช่นเดียวกันค่ะเขาได้มีการย้ำนะคะว่าการเดินทางเวียดนามในครั้งนี้ไม่มีประเด็นหารืออะไรที่เกี่ยวกับประเทศจีนเลยและสหรัฐก็ไม่เคยกดดันประเทศไหนให้ลดความสัมพันธ์กับประเทศจีนซึ่งที่สหรัฐเนี่ยนะคะสิ่งที่สหรัฐต้องการก็คือการรักษาสันติภาพแล้วก็ความมั่นคงเนี่ยค่ะอ่ะลองไปฟังเสียงช่วงนี้สักนิดนึงค่ะ
I, I don't want to contain China. I just want to make sure we have a relationship with China that is on the up and up, squared away. Everybody knows what it's all about. And one of the ways you do that is you make sure that we are talking about the same things. And I think that one of the things we've done, I've tried to do, and I've talked with a number of my staff about this for the last, I guess, six months, is we have an opportunity to strengthen alliances around the world to maintain stability. That's what this trip was all about. Having India cooperate much more with the United States, be closer with the United States, Vietnam being closer with the United States. It's not about containing China. It's about having a stable base, a stable base in the Indo-Pacific.
ไบเดนเขาก็บอกอย่างนี้นะครับยืนยันว่าสหรัฐไม่เคยต้องการที่จะปะทะกับประเทศจีนไม่ว่าจะในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของการเมืองเขาแค่ต้องการให้สหรัฐกับจีนมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมีความเข้าใจกันและกันเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งซึ่งไบเดนก็บอกว่าการประชุม จี ยี่สิบ ที่อินเดียแม้ว่าเขาจะเสียดายที่ไม่ได้เจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแต่อย่างน้อยเขาก็ได้เจอกับหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีนซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้นำหมายเลขสองของจีนนะครับและไบเดนก็บอกว่าเขาได้พูดคุยกับหลี่เฉียงเรื่องความมั่นคงและบรรยากาศการพูดคุยก็เป็นไปด้วยดีนะครับไม่มีความขัดแย้งหรือว่าการโต้คารมอะไรกันเกิดขึ้นทั้งนั้น
คุณผู้ชมลองสังเกตไหมคะว่าโจไบเดนเนี่ยค่ะเขาเดินทางมาที่เวียดนามใช่ไหมแต่ว่าการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเนี่ยไม่มานะ
ครับให้กามาลาแฮร์ริสมา
เอ่อส่งกาลาแฮร์ริสมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่าท่าทีของผู้นำสหรัฐในการเดินทางไปประเทศเวียดนามหนึ่งแหละอาจจะต้องการยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนามแต่ประเด็นนะคะที่เกี่ยวกับประเทศจีนตรงนี้ก็มันมองได้เหมือนกันนะคะว่าสหรัฐอาจจะต้องการที่จะแข่งขันหรือว่าต้องการที่จะเข้าไปมีความสัมพันธ์กับเวียดนามแล้วผลักจีนออกไปหรือเปล่านักวิเคราะห์เขาก็วิเคราะห์ต่างกันไปคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ลองนำไปคิดต่อได้นะคะ